สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆออกมาขับ Bolt กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปให้บริการกับลูกค้า เราก็เข้ามาที่แอปคนขับ Bolt นะครับผม หลังจากนั้นเราก็แสดงออนไลน์นะครับผม เราก็เตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งการแต่งกายแล้วก็ยานพาหนะของเรานะครับผม เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ แสดงออนไลน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ส่วนการตั้งระยะในการรับ ผู้โดยสารนะครับผมถ้าเราต้องการเพิ่มหรือลด สามารถกดเครื่องหมายบวกได้เลยนะครับ กดเครื่องหมายบวกก็จะเพิ่ม ระยะออกไปอีกนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการลดระยะลงนะครับกดเครื่องหมายลบนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการตั้งระยะ ในการรับผู้โดยสาร ต่อไปนะครับผมเราก็จะ ขับไปตามเส้นทางนะครับ รอผู้โดยสารเรียกใช้บริการเรานะครับผม ไปกันเลยครับ แต่เร็ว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  เร็ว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  เดี๋ยวเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับผม เรามารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะ ได้ผู้โดยสารหรือไม่นะครับผม ขับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับผม ช่วงเช้าๆขณะนี้ก็เวลาประมาณ7 โมงกว่าๆใกล้จะ8 โมงแล้วนะครับผม ใกล้จะ8 โมงเช้าแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มีผู้เรียกใช้บริการในราคา25 บาทนะครับผม เช้าๆก็งานแรกมาเลยนะครับ25 บาทนะครับผม ราคาย่อมเยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า25 บาท ระยะทางจะเท่าไหร่นะครับผม ราคา ต่ำสุดนะครับผมราคาต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ25 บาทนะครับเริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะทางที่เราจะไปส่งเท่าไหร่กันนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าจะไปรับผู้โดยสารนะครับผม ช่วงเช้าๆ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม เหมือนพระพิรุณจะโปรยปลายแต่ว่ายังไม่โปรยปลายนะครับ มีแดดบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอผู้โดยสารหรือเปล่านะครับผม ไปกันเลยครับไปกันเราก็มาถึงตรงที่ผู้โดยสารปักหมุดแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอตัวนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ตกลง เดี๋ยวเราจะ มาถึงแล้ว ครับผม 1.2 หนู รถติด เราต้องลงข้างล่างไหมครับ อ๋อได้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ปึ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กดกากบาทออกแล้วกดเสร็จสิ้นการ สิ้นสุดการเดินทางนะครับผม ส่งผู้โดยสาร เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห21 บาทนะครับผม Bolt จะชดเชยส่วนต่างให้เรา4 บาทนะครับผม ค่าโดยสารที่เราจะเก็บกับลูกค้า21 บาทนะครับผม เงินสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยันนะครับผม ยืนยันการให้คะแนนนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปึ๊บ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม มาส่งผู้โดยสารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในราคา21 บาทนะครับผม ถูกสุดๆนะครับผม ขอบคุณครับ